รถมาแล้วนะครับแต่ว่ารถคันนี้นั่งได้แค่สี่คนแต่พวกคุณมีตั้งห้าคนหนึ่งในพวกคุณต้องรอรถคันต่อไปนะครับพี่คะแต่ว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันทั้งหมดเลยนะคะพวกเรานั่งเบียดเบียนไปไม่ได้หรอคะต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ครับไปได้แค่สี่ท่านเชิญครับ น,นันนี่แกเป็นไรเหรอเอา้าจิ๊บนี่ไม่ไปกับพวกเขาก่อนเหรอ <c oughs> ไม่อ่ะเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยค่อยรอรถคันต่อไปก็ได้ <c oughs> <c oughs> จี๊บถ้าแกไม่ไปก่อนฉันขอไปก่อนแล้วกันนะ เราขึ้นรถกันมาหมดแล้วนันน่ะนันน่ะสิเราจะปล่อยให้นันนั่งรองคนเดียวอย่างนั้นเหรอนี่พวกเธอสองคนเป็นผู้หญิงนะทําไมไม่ลงไปรอ,ปอเป็นเพื่อนนันสักคนหนึ่งล่ะงั้นเดี๋ยวพวกแกสามคนเนี่ยไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันกับนันรอรถคันต่อไปก็ได้อโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราสามคนเนี่ยจะไปจองโต๊ะร้านอาหารที่ริมน้ำน,นะแล้วก็สั่งอาหารรอแกก็ตามมาแล้วกันนะ ว่านะข้าวเย็นมื้อนี้คงกินไม่อร่อยแล้วแหละแล้วพวกเราจะเอาไงกันต่อดีอ่ะฉันว่าฉันคงไม่ไปแล้วแหละเพื่อนที่แท้จริงเนี่ยนะเขาจะไม่ทิ้งเพื่อนแบบนี้ส่วนไอ้คนที่ทิ้งเพื่อนเนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนของเราถ้างั้นเราสี่คนเนี่ยไปกินข้าวร้านอื่นดีไหมไปไป สิลักครับดองนั้นใส่รองเท้าก่อนนะโตป่านนี้แล้วเนี่ยยังจะทำรองเท้าหายอีกแล้วนี่ดูสิเสื้อกันหนาวก็ไม่ใส่ทำให้สบายขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงขุมไว้ก่อนนะ ขอบคุณนะคะพี่ตั้งทีละครับวันนี้เงินเดือนของผมออกนี่ครับคุณก็เหมือนกันทำรองเท้าหาได้ยังไงเนี่ย,ยแล้วดูสิเสื้อกันหนาวก็ไม่ใส่ถ้าเกิดว่าไม่สบายขึ้นมาเนี่ยจะลำบากผมเอานะ ว้นะครับไแล้วรองเท้าไม่มีแบบนี้จะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ยทางนั้นเอาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบกคุณกลับเองมาเออังคะรอแป๊บนึงนะคะนั่นพรุ่งนี้น้องก็จะกลับบ้านแล้วเงินนี้เนี่ยน้องไว้ใช้นะน้องเพิ่งจบไป ที่จะทำอะไรเนี่ยก็วางแผนให้มันดีๆนะเงินนี้เก็บไว้เป็นทุนนะขอบคุณนะคะพี่ิฟ้าไปกลับบ้านกันเถอะไปไปกลับบ้านกันแบ่งปันความรักให้กับครอบครัวดีกว่าแบ่งแยกครอบครัวว่าคนนี้สำคัญกว่าคนนั้นสำคัญกว่า รักครอบครัวให้มากๆนะครับทุกท่านคุณลบน้องจีบออกจากโทรศัพท์ขอผมใช่ไหมใช่แล้วคุณจะทำไมเหรออิงฟ้าคุณจะลบน้องจิีบออกจากโทรศัพท์ขอผมทำไมคุณรู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยสำคัญกับผมมากแค่ไหนนี่ฉันแค่ลบแฟนเก่าของคุณออกจากโทรศัพท์คุณถึงกับต้องใส่อารมณ์กับฉันขนาดนี้เลยหรออิงฟ้า น้องจิ๊บเนี่ยไม่เหมือนกับผู้หญิงคนอื่นหรอกนะนี่ทำไมคุณอยากเราไปคืนดีกับเขามากใช่ไหมคุณนอกใจใช่ไหมโอยโอ๊ยฟ้าโอ้ยเจ๊บ่าไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยผมไม่ได้นอกใจคุณนะคือน้องจิ๊บเขาติดค่าเช่าบ้านเราอยู่7เดือนน่ะผมทวงเขาเขาบอกว่าสิ้นเดือนนี้เขาจะคืนให้เราทั้งหมด เงินแค่นั้นเนี่ยมันจะซักเท่าไหร่กันเชียวฮะเจ็ดเดือนเออนะสิคิดเป็นเงินสามหมื่นห <absorbed> ้าพันบาทเลยนะปีภาคุณรีบกดเพิ่มเพื่อนแฟนเก่าของคุณตอนนี้เลยนะกดดิฉันบองกดไอ้กดตรงนี้ไหนคุณเนี่ยยันไงกดอ้ยปีภาคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณลบเขาไปแล้วจะให้ผมเพิ่มเพื่อนเขาเนี่ยนะฮู้ไม่รู้แหละ นั่นมันแฟนเก่าของคุณยังไงคุณก็ต้องเอาค่าเช่าบ้านกลับมาให้ได้ไม่อย่างนั้นคุณไม่ต้องเข้าบ้านถ้าจะให้ผมไปหากลับมาเนี่ยผมก็ต้องกลับไปที่บ้านนอกอีกแต่คงใช้เวลาหลายวันหน่อยอะพะมือขี้เสือของฉันแท้ๆเลยเว้ทำไงดีวะไม่รู้แหละ ก็ต้องเอาค่าชาวบ้านกลับมาให้ได้ฉันให้เวลาคุณ5วันอเออที่จริงผมก็ไม่อยากกลับไปหรอกนะแต่ผมจะกลับไปเดี๋ยวนี้แหละโปรแกรมเที่ยวกับแฟนเก่า5วัน4คืนน่าตื่นเต้นที่สุดเลยที่มาแล้วจัดที่รั้วไอ้ผัวง่อย ค่าเช่าบ้านนานขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย